สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้จะพามาหาน้องชันชิกันค่ะ
จินจิหรือเปล่าคะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะจันจิไม่ไม่ใช่ <laughs> นันดาดาค่ะ
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่คาซานนท์ค่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์ service ค่ะ เป็น pet friendly เกือบทุกห้องเขาก็จะแบบเลี้ยงแมวหมดเลย
เพชรสตาร์สี่ขาในวันนี้ขอนำเสนอบ้าน awwwfluffy บ้านนี้เขาขอดังแบบไม่ธรรมดา ต้องดังแบบมี story เรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
อ่านี่คือบ้านของเพจ awwwfluffy นะคะ นุ่มฟูกอดอุ๋ง ก็คือชื่ออุ๋งเนี่ยคือมาจากชื่อเจ้าตัวนี้ เขาจะเป็นแมวตัวแรกที่ไวรัลก่อน แล้วก็มีลูกของเขาก็คือส้มจิ๋ว กับจินจิ จินจิตอนนี้ก็จะเป็นที่ <laughs> ตัวไวรัลแทนเพราะว่าเขาเขามีเรื่องหายมาประมาณเดือนหนึ่ง โดยที่เนี่ยอุ๋งอะค่ะเขาเป็นลูกติดของของพลอยสวยพลอยสวยอยู่นี่ <laughs> เป็นเจ๊ เจ๊เขาจะดุนิดนึงพลอยสวย บ่นแล้วพลอยสวยลูก อ่าแล้วตัวสุดท้ายก็คือจุนจุนค่ะ อันนี้เพิ่งรับมาเลี้ยง ทั้งหมดเป็นสกอตติชโฟลด์ค่ะ ก็คือทั้งสี่สี่ตัวค่ะ อุ๋งส้มจิ๋วจินจิ แล้วก็พลอยสวยเขาจะเป็น ญาติกันเป็นยายเป็นหลานกันมา
ทำไมถึงทำเพจให้น้องคะ
รับแมวตัวแรกมาเลี้ยงแล้วก็เห่อแมวชอบอวดแมว จนเพื่อนไล่มาทำเพจเพื่อนแบบว่าเอ้ยถ้าจะโพสเต็มฟีดขนาดนี้ไปทำเพจเถอะเราก็เลยไปทำเพจ โดยที่ตอนแรกก็จะมีแค่แค่สามตัวก็คือพลอยสวยอุ๋งแล้วก็ เอ่อแชทแต่ตอนนี้แชทก็เสียไปแล้วค่ะ
ทำไมถึงตั้งชื่อเพจว่า awwwfluffy คะ
เราอะชอบแมวขนยาวตอนแรก <laughs> เราอาจจะตั้งเราจะชอบเรียกว่าแบบนุ่มฟูกอดอุ่นก็คือเป็นนิยามเวลาที่เรา
อ่า
ที่เรากอดแมวอะค่ะ
ค่ะ คลิปไหนรูปภาพไหนที่ทำให้คนรู้จักกับเพจเราคะ
ถ้าอันแรกเลยก็คืออุ๋งค่ะอุ๋งชนแจกันแตกแล้วก็แบบเขาจะทำหน้าแบบเลิกลักหน่อยว่าแบบมันผีเสื้อมันมาชนแตกมันไม่ใช่เขาไม่ได้ชนนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโดนดุ แต่อุ๋งเขาจะรู้เรื่องนะคะแบบว่าปกติเวลาถ้าเกิดปล่อยปล่อยออกไปให้เขาไปวิ่งแล้วเรียกกลับบ้านเขาก็จะกลับบ้านเป็นแมวฉลาดแต่ลูกเนี่ยไม่ได้เลยไม่ได้มาเลยจริงๆชื่อยังไม่รู้จักเลย <laughs> แล้วก็มาตอนหลังก็จะเป็นเรื่องจินจิอะค่ะที่เขา หายไป คนก็ช่วยแชร์ ที่ไวรัลส่วนใหญ่จะเป็นแบบป้ายประกาศตามหา แล้วก็ช่วงที่ตามหาเขาอะค่ะ ตอนที่เขาหายก็คือหายอยู่เดือนหนึ่งทุกวัน แล้วก็ทำคลิปทุกวันเพื่อที่จะแบบว่าให้คนช่วยแชร์เนาะ ก็มันก็ไวรัลขึ้นมาตอนนั้น
วันที่เก้าแล้วค่ะที่เราตามหาจินจิ ใครบอกให้ไปบนที่ไหนให้ไปไหว้อะไรที่ไหนเราก็ทำหมดเลย ใครแนะนำให้หาที่ไหนก็ทำ คือทำทุกอย่างเลยเพราะว่าเราคิดถึงเขามาก เราเป็นห่วงกลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายเขาหายไปเนี่ยค่ะไม่เคยได้หลับสนิทเลย
ตั้งแต่
เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างของเราจริงๆนะ คือแบบหันไปทางไหนมันก็มีแต่เขาอะเราหยุดดูดวงไปเพราะว่าไม่ว่าดวงจะบอกว่ายังไงเราก็จะตามหาเขาทุกที่อยู่ดี
มีคนถ่ายรูปแล้วก็เอาไปแชร์ร้านเหล้าอะค่ะเขาไปอยู่ที่ร้านเหล้า
จินจิ จินจิมานี่ลงมาแล้ว มา ใช่จินจิไหม สุภาพไหม ใช่ไหมครับ
เจ้าของร้านนะเขาเห็นมานอนหน้าร้านทุกคืนเลย เขาก็เลยติดต่อมาว่าใช่ใช่แมวเราหรือเปล่า เราก็ขับรถไปดู ซึ่งมันไกลจากที่นี่ประมาณเจ็ดโลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป ตอนที่ยังไม่เห็นนะตอนที่เห็นคลิปก่อนมือสั่นแบบจะขับรถไปไม่ถึง มันก็หวังอะถึงถึงเราจะรู้สึกว่ามันหวังมันโอกาสมันน้อยมาก แต่เราก็หวังหวังว่าจะเจอเขาพอเจอเขาก็ร้องน้ำตาไหล แต่เขาจำเราไม่ได้ น้ำหนักตัวลดไปประมาณโลนึง ก็ถ้าเทียบกับคนก็ประมาณสิบโล เพราะว่าตอนนั้นเขาก็แบบเขาเป็นแมวตัวเล็กอยู่แล้วอะ
มาพูดถึงฉายาในวงการบ้างค่ะ
ไม่ได้มีไม่มีเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าจะมีแซวจิแบบเป็นแมวเหลือง ตอนเด็กๆเขาจะแบบมอมมากเหลืองมากไม่รู้เหลืองอะไร อาบน้ำไปสักประมาณ สามสี่ วันเดี๋ยวเริ่มเหลืองแล้วจะมอมเก่ง แล้วก็อ่าจีเขาจะเป็นแมวที่นอนนอนสบายใจมาก นอนนอนแผ่นอนเหมือนผ้าขี้ริ้วอะค่ะ นอนยืดแขนยืดขาจะเป็นเอกลักษณ์
มีรูป มาพูดถึงนิสัยของแต่ละตัวบ้างค่ะเป็นยังไงคะ
อุ๋งเนี่ยจะเป็นแมวเอาแต่ใจค่ะ เป็นแมวที่แบบขี้วีนขี้บ่น
โอ้ย
ถ้าขัดใจก็จะบ่นโวยวายก็จะแบบทำเสียงแอ๊วแอ๊วแค่นั้นนะ <laughs> แบบบ่นแค่นั้น ตัวนี้จะชอบแบบจับนกจับหนู จับของฝากมาให้แม่เกาหัวแล้วเขาจะแบบเคิมตั้งใจจะตั้งชื่อเขาว่าจุนจุนล้อกับจากรักไม่น่าเลขาคิมอะค่ะ เพราะว่าทรงผมหน้าเขาจะเป็นแบบปาดมาข้างเดียวอย่างเงี้ย
ส้มจิ๋วค่ะนิสัยเป็นไงคะ
ส้มจิ๋วเขาจะแบบว่า ชอบเที่ยวนะ แต่เราแต่ว่าเราก็ชอบเปิดประตู แต่ว่าเป็นแมวที่นิสัยดีนะคะ ไม่ได้แบบว่า
เออ
ไม่ได้เกเร เป็นแมวที่ทำตัวเล็กตัวน้อย โดนคนอื่นดุก็จะทำตัวแบบ ตัวใหญ่สุดนะ แต่ว่ากลัวมากขี้กลัวมากสุด ไม่สู้คน ทุกกล้อง
วีรกรรมอะคะ
วีรกรรมก็คือชอบเปิดประตูนี่แหละค่ะ ชอบเปิดประตู พาน้องออกไปเที่ยว นี่คุณพลอยสวยนี่วีรกรรมแสบสุดเลย เพราะว่าดุเป็นแมวขี้วีน ก็เนี่ยค่ะ ก็โดนกัน <laughs> ทุกครั้งเกือบทุกครั้งค่ะเวลาที่เวลาที่จับตัดเล็บอะไรเงี้ยจะต้องโดนโดนฟาดต้องแบบรู้รู้มุมว่าแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาจะง้างแล้วนะอะไรเงี้ยก็จะเป็นแมวที่เลี้ยงยากนิดนึงแมวเขามือไหนครับสวัสดีครับอืมแต่พลอยสวยอะหวัดดีไม่เป็นเพราะว่า ไม่ยอมให้จับ เขาจะอ้อนโดยที่โดยที่แบบ อยากอ้อนเราแต่จะเอาตัวไปถ่ายอย่างอื่นส่วนจินจิก็จะเป็นแมวที่ติดคนติดมากติดแบบว่าเราเข้าห้องน้ำเขาก็จะไปร้องอยู่หน้าห้องน้ำหาคนตื่นมาถ้าหาคนไม่เจอก็จะร้องเสียงดังเลยแล้วก็ถ้าทำงานเราทำงานอยู่ที่ไหนเขาก็จะแบบตามมานั่งตักตลอด
อะไร ทำไม จะนั่งตัก มามานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะแม่นั่งแม่ให้นั่งแหละ
จีอ่ะเขาเป็นแมวที่เซอร์มากเขาเข้ามาเล่นในบ้านพับอย่างนี้แล้วถ้ามันเปิดแบบเนี้ยเขาจะหาทางออกไม่เจอ แล้วใครขังล่ะจีก็ออกมาสิ โวยวายเข้าไปเองอะลูก แล้วเข้าไปยังไงเราเข้าไปยังไง อุ๋งไปดูสิ ไปเอาออกมาสิ เห็นประตูไหม แล้วเข้าไปยังไงประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่ไม่มีใครทำอะไรเราเลย เออ
มุมโปรดของเขาในนี้ค่ะ
มุมโปรดส่วนใหญ่ก็จะเป็นของอุ๋งอะค่ะเขาจะเป็นตรงนั้นเลยจะเป็นนั่งตรงนี้ประจำแล้วก็จะมีคนมาดูข้างล่างอะค่ะส่วนจูนก็จะชอบนอนในหลุมแบบนี้ส้มปกติเขาจะนอนในห้องแอร์นี้ค่ะถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดแอร์นี้ก็จะมีแอร์แอร์เล็กให้เขาอยู่ตลอดพลอยสวยพลอยสวยถ้าไม่อยู่ในนี้ก็จะอยู่ตามกล่องในกล่องในที่แบบไม่ค่อยเห็น
น้องบ้านนี้ชอบอะไรและไม่ชอบอะไร
จินจิชอบขนมแมวเลียมากถ้าเกิดรู้ว่าซ่อนไว้ตรงไหนจะไปจะไปแกะเองเลยแล้วก็อุ๋งจะชอบเที่ยวค่ะชอบล่านก ชอบคาบนกนกมาให้แม่แต่อยู่นี่ก็ไม่ได้คาบอะไรมาแล้วไม่มีไม่มีจิ้งจกไม่มีอะไรให้ ส้มจิ๋วจะชอบเล่นของเล่นไม้ตกแมวอะไรเงี้ยชอบมากพลอยสวยพลอยสวยไม่เห็นจะชอบ <laughs> คนก็ไม่ชอบ
อยากบอกอะไรกับคนที่ติดตามเพจเราคะ
อ่าตอนที่จินจิหายอะเราแบบขอบคุณรู้สึกขอบคุณมากๆจนแบบ คือถ้าไปเคาะบ้านทีละคนขอบคุณได้ก็จะไปก็จะไปเพราะว่า เขาแบบสำคัญกับเรามากๆแล้วเราก็เชื่อว่าเขาสำคัญกับหลายๆคนที่ติดตามอยู่มากๆเลยว่าแบบบางบางวันคนบางคนก็คือเครียดอยู่แล้วมาเจอแมวเจอเจอน้องตลกตลกเขาก็แบบอารมณ์ดีขึ้นมีหลายๆครั้งที่เราตั้งแต่เราช่วงเราทำเพจแรกๆอ่ะ เขาก็จะแบบทักมาบอกว่า วันนี้วันเป็นวันที่แย่ของเขามากเลยแต่ว่าเขาเห็นแมวเราเขาก็ก็สบายใจแล้วก็แบบว่า รู้สึกว่าเออมีพลังอยู่ต่อแล้ว
สุดท้ายค่ะ ถ้าอยากจะติดตามความน่ารักของน้องๆ ติดตามได้ที่ไหนคะ
ก็มีเพจ awwwfluffy นะคะ เอ ดับเบิลยู สามตัวแล้วก็ Fluffy ที่แปลว่านุ่มฟูอะค่ะ แล้วก็มี TikTok ชื่อเดียวกัน แล้วก็ ไอ จี ชื่อเดียวกันค่ะ
โอ้โห ถือว่าเป็นศูนย์กลางของความฮิวใจสำหรับเหล่าทาสทั้งหลายเลยนะคะ งั้นรับตำแหน่งไปเลยจ้า เพชรสตาร์สี่ขาติดดาว
ขอบคุณที่ทำให้เราได้เป็นเพชรสตาร์สี่ขาติดดาววันนี้ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะทางรายการก็มีจินนี่มอค่ะ เกนฟรีนะคะ เป็นสูตร indoor สำหรับน้องแมวอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป พัฒนาสูตรร่วมกับสัตวแพทย์มาฝากค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นจินนี่ liquid snack ขนมแมวเลียให้กับน้องแมวค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เด็กๆชอบมากแน่เลย
แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ มีถุงนึงค่ะ
โอ้โห จินจิเอามาเร็ว